อมิตพุทธ จะรวยหรือจนอยู่ที่ปัญญาของตน ท่านเปาอยู่บ่ท่านกงสุล โอ้ย หลวงพ่อ มีธุระหยังกับท่านเปาล่ะ เดี๋ยวผมสิเรียนเพิ่นให้เด้อ ถ้าจักคราว มีหยังล่ะท่านกงสุล เอ้อ ผู้ใดมาถามหาข้อย อมิตพุทธ อาตมานี่ล่ะท่านเปา เมื่อคืนอาตมาฝันว่ารถชนกันสี่คันซ้อน อยากให้ท่านเปาตีเลขให้แน่นะ คือว่าตีเลขแม่นแท้ พอได้ไปบอกโยมเขาเจ้า อาตมาตีเองไปบอกเขายามใดบ่ถืกจักเทื่อ ก็เลยคิดพ้อท่านเปา งวดก่อนบอกไปก็บ่ถืก ตื่นเช้ามาก็เอาข้าวกับบักส้มมอมาให้อาตมาฉัน โอ้ย แย่อีหลี เลยมาขอเลขนำท่านเปานี่นา เอาฮานอยมื้อแลงนี่ล่ะท่านเปา เอาเด่นๆ ให้แน่ โอ้ย หลวงพ่อ ไปบอกเขาสุ่มสี่สุ่มห้าบ่ได้เด้ บอกเลขโยมนั่นน่ะ บอกบ่ถืกเขาด่าเด้ โอ้ย ไปหาบอกไปทั่ว มันดีแล้วตั๊ว ได้กินข้าวกับบักส้มมอแหม ดีแล้ว ดีแล้ว อย่าบ่ได้กินข้าวกับแนวอื่นเนาะ หลวงพ่อ เดี๋ยวสิบอก มื้อนี้ ฮานอยน่ะ เด่นศูนย์ จัดโลด ไปบอกโยมโลดว่าเด่นศูนย์ เข้าแท้ๆ ศูนย์มื้อนี้ เดี๋ยวสิจับคู่ให้เด็ดๆ เด้อ